ในงาน ICCFAIR นะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่ 4 5 6 ธันวาคมนี้นะคะ ในบริษัท ICC ต้องบอกว่านอกจากสินค้าราคาพิเศษมีเยอะมากๆแล้วนะ วันนี้ร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เขาจะเอาข้าวอร่อยๆเนี่ยไปขายกันใน food court เนี่ยแหละนะคะ อีกร้านหนึ่งน่าสนใจมากๆเลยก็คือร้านโจ๊กหมูทองนั่นเองค่ะ ร้านนี้ไปขายหลายปีมากๆแล้วแล้วก็ขายดีกันมากๆเลย จะอร่อยจะน่าทานน่ากินแค่ไหนนะคะ ไปดูด้านในกันเลยค่ะ อยากกินโจ๊กต้องร้านนี้เลยนะคะ โจ๊กหมูทองนั่นเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้เพื่ออยู่กับคุณนัทลูกชายเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะคุณนัท นี่ยังดูวัยรุ่นอยู่เลย แอบถามได้ไหมอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 23 ปีครับ
เด็กกว่าพ่ออีก 23 ปีมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว generation ที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เป็น generation ที่ 2 ครับ ต่อจากคุณพ่อคุณแม่ครับ
อ๋อ โอ้โห เรียกได้ว่ามีธุรกิจดีๆ แบบนี้ต้องต่อยอด ถูกต้องไหมคะ อย่างที่บอกว่าร้านโจ๊กหมูทองอันเนี้ยก็คือได้ยินชื่อเสียงมานมนานแล้วแหละ เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมาทั้งหมด 28 ปีครับ
แล้วมีเมนูอะไรที่พิเศษบ้าง
ของเราหลักๆเลยจะมีเป็นโจ๊กครับ
ค่ะ
โจ๊กหมูไข่ โจ๊กทุกอย่าง 3 ไข่ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีข้าวขาหมูครับ แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ
ค่ะ แล้วลูกค้าที่มาที่ร้านเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะสั่งเมนูอะไรกันเป็นพิเศษไหมเอ่ย
ของเราจะมีลูกค้าส่วนใหญ่จะมาทานโจ๊กครับ แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ
นี่ แต่ว่าเขาบอกว่าโจ๊กพิเศษ3ไข่เป็นสิ่งที่แบบว่าทุกคนจะต้องทาน
ครับ
อยู่แล้วนะคะ เนี่ยอยู่ตรงหน้าเพยแล้ว อย่างที่วันนี้มาเจอเพยจะมาการันตีให้ทุกท่านได้ลองชิมผ่านทางหน้าจอกันดูว่าจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเพยทดลองชิมให้ดูค่ะ ขอชิมเมนูแรกก่อนนะคะ กับนี่เลยโจ๊กพิเศษหมู3ไข่
ครับผม
ทีเด็ดตรงไหนอะไม่รู้จะเริ่มชิมตรงไหนดีคุณนัท
เห็ดหอมครับเครื่องในของเราก็อร่อยครับ
เห็ดหอม อ๋อ นี่ ลองชิมก่อนนะคะ ใหญ่ไปไหมอะแต่ไม่เป็นไรค่อยทำได้ อร่อยมาก เห็ดหอมพิเศษยังไงคะ
ของเราจะมีการปรุงรสครับ รสชาติจะค่อนข้างเข้มข้นอร่อยครับ แล้วก็หมูเด้งของเราจะมีการปรุงรสเป็นพิเศษจะค่อนข้างกลมกล่อมเวลาทานกับโจ๊กครับ
อ๋อเหรอคะพูดมาแบบนี้ไม่ลองไม่ได้หมูเด้งอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
น่าจะอยู่ด้านล่างครับ
อยู่ข้างในใช่ไหมคะนี่เลย
ครับผม
โอ้ย ท้องร้องแล้วอะ หมู เด้งจริง นุ่มจริงแล้วก็โจ๊กนะคะ กลมกล่อมข้าวเนี่ยนะคะไม่ได้ข้นเลยแล้วก็รู้สึกว่าคือโจ๊กเนี่ยเนื้อโจ๊กก็ละเอียดเด็กๆทานได้อย่างแน่นอนนะคะใครที่จูงเด็กลูกเด็กเล็กแดงมาเมนูนี้แนะนำอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆอยู่แล้วนะคะเมนูอื่นจะเป็นยังไงนะคะติดตามกันเลย
ใช่ครับ
ต่อไปนะคะเมนูข้าวหมูแดงหมูกรอบนั่นเองเอาตรงหมูกรอบดีกว่า อร่อยมากคุณนัทหมูแดงนี่พิเศษยังไงบ้างคะ
หมูแดงของเราจะมีวิธีการหมักสูตรพิเศษครับแล้วก็ใช้วิธีการอบแบบเดียวกับหมูกรอบครับ
โอ้โหดีมากเลยอ่ะคือเป็นเมนูโปรดของสาวๆแหละแต่ว่าไม่ค่อยมีใครกล้าทานเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะหมูแดงหมูกรอบเนี่ยอาจจะทำให้อ้วนแต่ร้านนี้นะคะเขาเอาเมนูแบบเอาไขมันออกไปหมดแล้วนะคะเป็นการอบนั่นเองแต่ว่าอีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือข้าวขาหมูนะคะจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวค่อยลองชิมก่อนค่ะ นี่อีกเมนูหนึ่งนะที่ขายดีมากๆเลยนั่นก็คือข้าวขาหมูนั่นเองนะคะถามก่อนว่าข้าวขาหมูเนี่ยตัวหมูมีความพิเศษยังไงบ้างไหมคะ
ขาหมูของร้านเรานะครับจะใช้วิธีการตุ๋น ใช้วิธีตุ๋นทั้งหมด1วันเต็มครับกว่าจะได้รสชาติที่เข้มข้นแบบนี้ครับ
ค่ะแล้วเนื้อหมูอะคะ
เนื้อหมูจะมีความเปื่อยยุ่ยทานง่ายครับ
นี่จะทานง่ายจริงไหมเดี๋ยวเพ่ยทานให้ดูเลยค่ะ นี่เลย เนื้อหมูนะคะเอาหนังด้วยไม่กลัวอ้วนแล้วอะวันนี้คือมันน่าทานมากๆเลยนะนี่ มีคำใหญ่อีกแล้วว่าแล้วเราก็กินได้ตลอดเลย อร่อยมาก อร่อยมากคุณนัทอร่อยมากจริงๆคุณผู้ชมใครที่ชอบทานข้าวขาหมูอยู่แล้วนะคะแล้วก็ต้องการหมูที่ไม่ได้เหนียวลิ้นนะแล้วก็เคี้ยวแบบอร่อยไม่ติดฟันอะไรแบบนี้แนะนำเมนูนี้เด็ดมากๆเลยได้ข่าวว่าขายดีมากๆนี่ขายดีก่อนแบบว่าเวลาปิดของงานอีกนะคะแต่ว่าแบบนี้ก็หายน้ำแล้วแหละร้านนี้เขาก็มีเมนูเครื่องดื่มเช่นเดียวกันวันนี้ไพ่สั่งเป็นเมนูนะคะน้ำแดงโซดามะนาวนั่นเองจะชื่นใจแค่ไหนเดี๋ยวไพ่ลองชิมให้ดูค่ะ
ใช่ครับขายดีมากครับ
ชื่นใจมากเลยอ่ะเย็นสดชื่นสดชื่นวิขนาดเครื่องดื่มยังอร่อยเลยนะคะอันนี้ก็คือเมนูน้ำแดงโซดามะนาวนั่นเองนะคะคลายร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะท้ายสุดนี้นะอยากจะให้คุณนันนะคะได้ฝากร้านโจ๊กหมูทองนิดนึงเพราะว่าจะมีไปขายด้วยนะคะไปเปิดร้านในงาน ICCFAIR ของเราค่ะ
ครับผมพบกับร้านโจ๊กหมูทองได้ในงาน ICCFAIR นะครับวันที่ 4 5 6 ธันวาคมนะครับที่โซนฟู้ดคอร์ทได้นะครับ
อย่าลืมนะคะ ใครที่มาช้อปปิ้งในงาน ICCFAIR นะ วันที่ 4 5 6 ธันวาคมนี้นะคะ ที่สาธุประดิษฐ์ 58 หรือว่าพระราม 3 29 ไปเจอที่ร้านโจ๊กหมูทองกันได้บริเวณฟู้ดคอร์ทนั่นเองนะคะ วันนี้ขอขอบคุณคุณนัทมาก ๆ เลยค่ะ ค่ะ นี่เดี๋ยวเพยต้องไปขอกินต่อแล้ว ไม่ไหวแล้วอาหารอร่อยมาก บ๊ายบายค่ะ